เราก็แบบไม่ใช่สายมงสายมูเลยหรอกเห็นเขาแนะนำมาว่าอุ้ยคนเกิดวันศุกร์ใช้กระเป๋าสีนี้ดีไหนซิกด
อ๋อ อืม
เรา
ฮะ
ไม่หม
เอ๊ะ
ไม่ได้มูไมู่ได้มู
ไม่ได้มู
รีวิวได้ค่ะคุณดิฉันพิมพ์มาเลยพิมพ์เป็นปั๊บปั๊บปั๊บ
เหมือนรุ่นน้องเราเมื่อกี้จริงๆนะ
จริงไม่ใช่ จริงๆก็ไม่ใช่คนแบบวีนอะไรขนาดนั้นป่ะ
ไม่มีใครเชื่อหรอกนะเอาจริง
อืมอืมอืม
ว่าไม่มีนะ
โอ้ยพี่
โปรดทราบ คอนเทนต์นี้เป็นเรื่องเล่าขำๆ เมาท์มอยในช่วง Halloween เนื้อหาในรายการเป็นเพียงเรื่องสมมุติขึ้น ผู้ชมทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะจ๊ะ อ่ะเรื่องของพี่พลอยก็จบไปแล้ว มาต่อด้วยเรื่องของคุณค่ะคุณพี่ปี้เรื่องของคุณมีเรื่องว่ายังไง
โอ้ถึงก็ถอนหายใจแสดงว่าพีค
นี่เป็นเรื่องของใครคะเนี่ย
ขอดิฉันเองค่ะคุณ
อันไหนสิ
มีน้ำโหอ่ะ
มันออกอาการขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สุด
จริง
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกมันก็คือแบบเรื่องแบบสั่งของแล้วก็ได้ของที่ไม่ได้คาดคิดมานิดนึง
ๆยังไงไหนเล่า
อืม
ก็คือวันนั้นอะเหมือนที่นั่งเมากันอยู่ใช่ไหมที่อยู่ดีก็แบบอะไถฟีดขึ้นมาอ่ะ
อืม
เราก็แบบไม่ใช่สายมงสายมูเลยหรอกเห็นเขาแนะนำมาว่าอุ้ยคนเกิดวันศุกร์ใช้กระเป๋าสีนี้ดีไหนซิกด
อ๋อ อืม อืม
เรา
ฮะ
ไม่หม
เอ๊ะ
ไม่ได้มูไมู่ได้มู
ไม่ได้มูไม่ได้มูอ่าอ่า
โปรมันด
เอีอเป็นการทดลองเนาะ
ใช้เงินมันต้องแบบคุ้มค่านิดนึง
เรื่องเหมือนของเราเมื่อกี้เลยเนอะรุ่นน้องคนนั้น
คุณขุนปะ
นั่นสิค่ะอะไรยังไงต่อ
นั่นแหละค่ะก็เลยแบบอ่ะสีนี้วันนี้ปังแน่นอน
อืม
สั่งไปอ่ะ
เออ
อืม
ทีนี้พอวันที่ของมาส่ง
อ่า
อือหือ
ฝนตกหนักมาก
เลิกดีสุดๆคุณนะ
ฤดูฝนอ่ะเนาะไม่ใช่แล้วก็แบบโอ้โหสีปังแน่นอนมีแบบมีฤกษ์มีชัยฝนตกแบบอุ้ยชุ่มฉ่ำ
อ๋อ อ่ะ
อื
เงินมาแน่นอนอะไรอย่างนี้
ม เงินไหลช่ำอ่า
ใช่
เราอะ
แกะมาปุ๊บ
ทำไม
อะไรวะ
ทำไมนี่
เรา
ทำไม
ว่าเราสั่งสีเงินนะ
อ่ะ
อ้าว
นี่ก็แบบเปิดพับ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 หลายรอบมากแบบ
อือหือ
ผิดคนหรือเปล่าจากหน้าซองก็เป็นชื่อเรา
อ่า
แต่พอเปิดมาไม่ใช่
สีอะไร
สีอะไร
ก็ สีทองอะคุณ
อ้าว
อ้าว
แต่สั่งสีเงิน
ใช่แล้วทีนี้
แต่ได้สีทอง
แล้วก็แบบว่าใช่ของเราเปล่าวะแกะมาดูอีกทีเจอการ์ดแม่ค้าเขียนให้
อ่า
ว่า
คนมันจะเฮงสีกระเป๋าไหนก็ได้ค่ะ
หืม
เอ้า
งงไหม
แล้วเราจะสั่งตามสีทำเพื่อหมายถึงว่าแล้วเราจะทำคอนเทนต์ว่าแบบกดตามสีมงคลทำไมอ่ะ
ใช่ไหม แล้วคือยังไงฉันต้องไปเปลี่ยนวันเกิดปะ งง ไอเนี้ยก็เลยแบบ สุดท้ายรีวิวได้ค่ะคุณ ดิฉันพิมพ์ไปเลยพิมพ์เป็นปั๊บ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 ด้วยความโมโห
เฮ้ย เหมือนรุ่นน้องเราเมื่อกี้จริงๆนะ
จริงไม่ใช่ จริงๆก็ไม่ใช่คนแบบวีนอะไรขนาดนั้นแต่แบบไม่ได้สิมันดูแบบหลอกลวงผู้บริโภค
อ่า
ไม่มีใครเชื่อหรอกนะเอา
ป่ะ
อืมอืม
จริง ว่าไม่มีนะ
โอ้ย คุณคะเราเสียเงินซื้อของแล้วก็ไม่ได้ของตรงปกถูกไหม
โอ้ย
ก็จริง
นั่นสิมันก็เลยแบบเนี่ยเลยเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า
โดนหลอก มาจ้อจี้ใส่
คราวหลังไม่ต้องทำคอนเทนต์ยิง ad มาให้ดิฉันว่าเกิดวันนี้ใช้สีนี้
โอ้ยแต่
ให้ส่งสีอื่นมา
ผมว่านี่มันแบบ ไม่โอเคไม่โอเคเท่าไหร่ตรงที่แบบว่าอ้าวก็บอกว่า เป็นสีตามดวงใช่ป่ะแล้วถ้าสมมติเราเป็นคนที่มูจัดๆแล้วแบบอยากได้ของตามดวงมากๆ
อืม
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 ซึ่งเราไม่ได้เป็น
นี่ขนาดไม่มูยังขนาดนี้แล้วคนมู
แล้วคนที่เขาเป็นอะเขาจะ
จะขนาดไหน
มันต้องผิดหวังแบบอ้าวก็สั่งสีนี้ได้สีนี้ไม่งั้นพี่จะทำคอนเทนต์ให้เฮงให้ปังทำ
ใช่ไหม
เพื่ออะไร
ใช่ไหม
ทำมะกอกอะไร
ใช่
อะไร เฮ้ย
ว่าไงคะกี่ทูบดี
เรื่องนี้ไม่มีผีสักแอะ
โอ้โห เอา เอาทูบไปจี้หลังแม่ค้าก่อนเลยหนึ่ง
ปักหนึ่งอัญเชิญเลยค่ะคุณ
อุ้ย ทำไมล่ะ อุ้ย
อุ๊ยมันก็เหมือนโดนหลอกนะอันเนี้ย
คนน่ะไม่เอา เนอไม่ได้โดนหลอกจากผีเลยแต่โดนหลอกจากคนแท้ๆ
ขโมยดวงป่ะเนี่ย
อืม
อุ้ย
โอ้ย
ขโมยกระเป๋าแล้วค่ะ
เรา ให้8ทูบแต่อีกหนึ่งทูบแบบปักหลังแม่ค้า
โอ้โห
อุ้ย
จริงก็เก้าโอเค
น่ากลัวสุดๆ
ไม่แค้นไม่แค้นแทนนะคะพี่พลอย
ไม่ ไม่แคร์ไม่แคร์รุ่นน้องคนนั้นน่าสงสารนะ
แลดูว่าจะเป็นคนเดียวกันมา
จริง
คุณนะอืม
สำหรับหนูเหรอหนูว่าจริงๆมันเป็นเรื่องน่าโมโหอ่ะให้ไปเลย 9 ธูป
อืม อืมอีกทูบหนึ่งอะค่ะ
อีกธูปนึงเก็บไว้
อ๋อ
ปักแม่ค้า
รวมปักหลังไหมคะ
เออ
ก็คือเกณฑ์การให้ธูปของเราก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับความหลอนที่แบบเป็นเรื่องผีแล้วนะมันเป็นเกณฑ์ของความสะใจล้วนๆ
อืม
จริงระดับความหัวร้อนของแต่ละเรื่องปึ้งปึ้ง
จบไปกับเรื่องนี้
อ่ะ
และ
เธอบอกมีอีกเรื่อง
ถูกต้องครับ
อืม
ขอแบบใหญ่ๆขอแบบ
เรื่องเยอะนะเนี่ย
แต่หมายนิสัยเอาไม่ใช่
อ้าว เรื่องเรา
เรื่องราวมันเยอะ
เออ
แต่จะบอกว่าไม่อยากคาดหวังเยอะเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่เพราะหนูไปฟังคนอื่นเข้ามา
เอา
เอ้า
เป็นเรื่องที่ยากอยู่อาจจะยากในระดับหนึ่งอาจจะงงๆด้วย แต่หนูคิดว่ามันก็ดูเป็นเรื่องแปลกๆดูเป็น mystery ดี
อืม
หนูตั้งชื่อเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องว่าผีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยว
ผีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งมันคือ location นะเนาะมันเกี่ยวกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึงที่
อืม พูดแล้วก็หิว
ใช่หิวเหมือนกันตอนนี้ฟังจบแล้วอย่าลืมให้คะแนนว่าเรื่องนี้ได้กี่ธูปกันด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีประสบการณ์หลอนหรือว่าเรื่องหลอนๆที่เคยเจอเนี่ยก็สามารถมาเล่าให้เราฟังกันได้เลยที่คอมเมนต์วิดีโอนี้ค่ะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
และกดติดตามพวกเราได้ที่เทพ Shop
เทพ